แม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ใบ้หวยคนดัง ก็ได้ออกรายการโหนกระแสพร้อมกับทนายความนิด้าเผชิญหน้ากับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยคนพิธีกรชื่อดัง เคลียร์ประเด็นร้อนร้อนดราม่าแย่งสามีชาวบ้าน แจ้งความสัมพันธ์เจ้านายกับลูกน้องก่อนที่จะหลุดปากกลางโหนกระแส ก็เลยทำเอาสะดุ้งกันทั้งรายการทางด้านหนุ่มกรรชัยถึงกับร้องอุ้ยเบรกแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว โดยช่วงหนึ่งในรายการโหนกระแสก็ได้เกิดไฮไลท์สำคัญเมื่อแม่น้ำหนึ่งก็ได้ชี้แจงทุกเรื่องราวกำลังเคลียร์ชัดอย่างที่ถึงพริกถึงขิงให้กับหนุ่มกรรชัยฟัง ถึงหนูจะดูแลแต่หนูก็ไม่ได้เหี้ยอะไรนะคะ หนูก็มีหลานหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าเด็กมันเป็นไปไม่ได้ขนาดหนูเอาลูกมานอนด้วย หนูก็ยังไม่เคยเลย ก็เลยทำเอาสะดุ้งทั้งรายการ แม่น้ำหนึ่งถึงกับรีบปิดปากยกมือไหว้ขอโทษกันเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อแม่น้ำหนึ่งหลุดปากคำดังกล่าวที่ไม่เหมาะสมออกมาจากรายการสดทางด้านหนุ่มกรรชัยถึงกับสะดุ้งร้องอุ้ยคอโตรีบเบรกกันทันที คุณอย่ามาพูดอย่างนี้ขอร้องหลุดไม่ได้นะ ก่อนที่จะถามต่อไปว่าพี่ถามหน่อย กลัวไหมว่าการที่เราออกมารายการเนี้ยแล้วบางทีมันหลุดคำหรือว่าพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นคำหยาบออกมา เดี๋ยวคนเขาก็จะด่าเราหมายว่าทำไมเราหยาบคายจังเลยพูดจาหยาบคายอะไรอย่างนี้แม่น้ำหนึ่งก็หลุดพูดอะไรออกอากาศทำเอาคุณหนุ่มถึงกับอุ๊ยกันเลยทีเดียว